สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ วันนี้พาดูมาซื้อของที่เอ่อเทสโก้เนี่ยค่ะของ เอ่อโดนกักตุนหายไปเยอะเลยนะคะ แต่ละช่องแต่ละชั้น
เฮ้ยผมก็มองไม่เห็นเนี่ย
นี่เราก็มา ออกมาซื้อกับข้าว โอ้ย <laughs> สิวขึ้น
มันไม่ค่อยได้กินก็คิดถึง
เนี่ยค่ะ ของหายไป มันจะมีเยอะแค่บางชั้นนะคะ เกี่ยวกับ ที่คนไม่ค่อย <laughs> ชอบ เอ๊ะเพลงไอ้นั่นแม่หายไปไหนอะ เพลงดูน้องนี่ก่อนนะแป๊บนึง มาตามหาวุ้นเส้น โอเค say hello สิลูก say hello ยัง say hello นะ say hello เอ๊ะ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  อย่างนี้ก็เอ่อ บางอย่างที่คนต้องการก็จะหายไปนะคะโดนกักตุน นะคะ แต่บางอย่างก็เยอะหน่อยเพราะว่า ไม่มีใครต้องการก็จะเยอะหน่อย ถ้าคนนิยมกินกันเยอะๆก็จะโดนกักตุน อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรอาหารเขาเรียกอะไรนะเพลงพวกนี้ลูก
เอ่อ
นี่ค่ะอันนี้ก็
cereal
เนี่ยโดนกักตุน อืมจ้าเนี่ย
ธัญพืช
โดนเอ่อธัญพืชก็ คนนิยมกินเนี่ยค่ะอันนี้ก็ของเด็กๆขนมเด็กๆก็ หายไปเยอะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เด็ก หยุด อ่า stop stop high school กันก็ หยุดก็โดนนี่ โดนกักตุน ก็เก็บไป เยอะ อย่างบางอย่างก็จะเยอะหน่อยเด็กที่เด็กไม่ชอบ อย่างพวกนี้ก็หาย อันนี้เป็นพวกทีนะคะที ที อย่างบางอย่างที่เด็กชอบทานก็จะโบโบไป
กินเครื่องกินเครื่อง
บางอย่างก็จะโบ บางอย่างก็จะโบ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำ น้ำอัดลม อย่างคนที่ชอบใช้ เอ่อ ชอบกินชอบใช้มาก ส่วนนั้นก็จะ เว้นว่างหายไปนะคะ
No, the the
อืม
the
อืม
Oh, the river.
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนเงียบหน่อย วันธรรมดาก็ ออกมากักตุนอาหาร
Penis at home, isn't it?
แฟนก็บอกว่าจะชวนเข้าไป ซื้อ เอ่อ อีกช็อปหนึ่ง อันนี้ว่าไม่อยากขึ้นรถไปแล้วคนผู้คนมันเยอะแยะ ก็ไม่อยากจะไปเดินปะปนเข้าไปในเมืองมากนะ ก็ เว้นเว้นบอก มา มาที่นี่ดีกว่า เทสโก้ที่เคยซื้อนะคะ เป็นอะไรที่คนน้อยดีแล้วก็เดินทางมาไม่ไกลบ้าน เราก็ใช้การเดินเท้ามานะคะ ก็ไม่ต้องผ่านผู้คนเลยเยอะๆริมถนน ก็ มาที่มันแบบว่าเซฟที่สุด นะคะ แล้วยิ่งแอลกอฮอล์หายาก หน้ากากอนามัยหายาก ก็เลยไม่อยาก ทำอะไรที่มัน ก็เลยไม่อยากจะทำอะไรที่มัน ให้มันลำบากกับลูกไปมากกว่านี้นะคะ
Yeah,
เนี่ยค่ะ ของ ของก็ อย่างพวกกระดาษทิชชู่คืออะไรพวกนี้ก็เนี่ยจะหายไปอย่างนี้นะคะ หายไปเยอะ แม้แต่อาหารสัตว์นี่ก็ยังโบโบไปเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กักตุน คือผู้คนไม่อยากออกจากนอกบ้านกันนะคะ ไม่อยากออกนอกบ้านบ่อยๆ ใช่เลิกอะ นี่อาหารหายไป นี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อน พากันมาให้ดูว่าสินค้าบางอย่างที่เรามาหากินกันมันก็หมดและหายไปนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ